โอเคครับ เช็ดคอยลูกเช็ดคอหน่อย สูงถึงพ่อตอนนี้ครับ
สูงอยู่150กว่าแน่นี่ละ
สูง150กว่าเนาะ นี่ครับ เขาเป็นลูกของบ่เลยครับพ่อ
ลูกของบักโล่เงิน
ลูโล่เงิน
ครับ
นะครับตอนนี้เพิ่นซื้อไว้ไหนก่อนครับ
เม็ดเงิน
เม็ดเงินดิครับผม นี่ครับผมจะเบิ่ง อีพ่อว่าไทยเก่งๆดิพ่อไทยเก่งดิ นี่ผมดิ ขาหลังนิดนึงลูกขาหลังนิดนึงนะครับ สูง150กว่าอีพ่อเราว่านะครับ ถ่ายสวยๆเห็นลูกกะติพ่อเห็นลูกกะติ
ลูกเราลูกสวย
ลูกสวยเนาะ
หนาทั้งเงา แต่ว่าเพิ่นนี่ให้ลูกตัวแม่หลาย
เพิ่นให้แม่ลูกตัวแม่หลาย ลูกสวย นะครับ ลูกของโล่เงินนะครับเพิ่นซื้อเม็ดเงิน มาไล่นี่วะเดียดไล่เดียววะ หาไล่เดียด ขาหลังนะครับ ขาหลังลูกขาหลังหน่อยขาหลังหน่อยลูก ขาหลังหน่อยนะครับ หูจากแม่เพิ่นบ่พ่อหรือหูจากพ่อเพิ่น แม่เพิ่นสายใดเนาะ
สายเพชรอุดร
แม่สายเพชรอุดรเนาะ หูขนาด ผสมได้แล้วผสมเก่งแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผมเก่งแล้ว
ผสมเก่งแล้ว
เจ้าเนี่ยก็ผสมตัวนึงตัวเขามา
มือซอกผสมตัวนึง โอ้ผสมเก่งแล้วนะครับ หน้าตาเพิ่นสวย นี่หน้าตาเพิ่นนะครับ หน้าตาเขาใหญ่ โคนเขาใหญ่เนาะพ่อให้เบิ่งเขานะครับก้มหน้าให้ผมเบิ่งแหน่พ่อ เอาหน้าลงให้ผมเบิ่งแหน่ให้เบิ่งเขาเบิ่งหยังนะครับโคนเขาเพิ่นแหน่ อีพ่อเปิดไว้เท่าไหร่เฮ้ยตัวนี้
แสน
200,000 200,000เนาะเปิดไว้200,000นะครับ ต่อรองคือเก่า
ต่อรองก็ได้น้อยนิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะบ่ค่อยหลาย
ค่อยหลายบ่เปิดหลายบ่
บ่เปิดความหลายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เล็บนะครับเล็บขากระดูกกระเดือกนี่กระดูกไงนะครับคอยังไงนะพ่อเนาะคอตันจะลือเพียพ่อเพิ่น
อักลักษณ์มันชัด
ตลักชัดนะครับแม่พ่อนี่นะครับเนาะ โอ้ยพ่อเรามี2ตัวนะครับ พ่อพันธุ์2ตัวนะครับพี่สนองเบิ่งนะครับ มาเบิ่งตัวจริงกันเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บ้านยังครับพ่อนี่บ้านนี่
บ้านหินลาดวังตอ
บ้านหินลาดวังตัวนะครับยอดชายฟาร์มดิพ่อ
ครับยอดฟาร์ม
ยอดฟาร์ม
ยอดกล้วยงาม
ยอดควายงามเนาะ
ครับ
ครับไม่ตัวนึงบ่ได้เสียบไม้พ่อนะครับ เอาสวัสดีพ่อขอบคุณครับ
ครับครับครับ
เอาตัว <laughs>
เกาเกาเกาใต้ข้างเกาใต้ข้าง เออบัดผู้หญิงก็จุกใต้หูดิแท้
ได้วัดสูงป่ะพ่อผมสูงเท่าไหร่ครับนี่
จังซี่เดี๋ยวไปได้ไปใส่เห็นแต่น้องลงในบอกไหม
ท่านในวัดจะเพียเหรอท่าน
จะใจหายนะจังเทีย
มาสนเข้าเอา
ประมาณเท่าไหร่ครับสูงได้ประมาณเท่าไหร่กะได้ป่ะพ่อ
มาสิ มันสิถึง30อยู่ดิ
ไว้40กว่าอยู่เด้
แล้วจะเอามามัน
ได้40กว่าอยู่แล้วครับนี่เดี๋ยวนี้มัน
ผู้ดอน
เห็นดีๆ
ได้ปีแล้วมันก็ได้ท้องแขนนมๆก็นมๆก็
ตัวผู้ตัวเมียก็พอหรือมึง
คักเนาะบัดนี้
ตัวผู้ตัวเมียครับ
บ่ได้ซ้อมไหม
ตัวผู้ตัว
ตัวผู้ที่ เอาไว้ไปผสมเนาะเนี่ย
ครับนี่ไว้สิเฮ็ดพ่อพันธุ์แทนบักแสงมันนี่เลยเนี่ย
บ่สูงร้อย
มันแข็งหลายแล้วเนี่ยล่ะ
โอ้โหแม่จับกล้วยปิ้นหน้าใส่กล้องนี่ของ
ถึง 140ไปพ่อคือพ่อ
เว้ยต้องยานกล้องนะเว้ยลูกบ้านไหนเราเว้ยลูกบ้านลาดบ่เหรอ
สูงประมาณ 130 กว่าแล้วเดี๋ยวนี้
130กว่าอยู่เนาะ
เพื่อน้อยอยู่เนาะ
ก็จากปีครับพ่อ
เพื่อปีกว่าแน่นี่ล่ะ
ปีกว่าเนี่ยนะครับ
ปี2-3 เดือนนี่ล่ะ
เมื่อคืน
ที่นี่
ผู
3-4 เดือนดอก้เว้ย
นะครับ นี่
มันนมมันโดนเนี่ยก็ว่าไปนะแม่น้อง
2 ปีกว่าเนี่ยนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาไปเป็นพ่อพันธุ์
ว่าประกาศว่าประกวดไอ้
2 ปีสิทับพอดีสิเริ่มทับแล้ว
ผมโง่เนี่ยเขาประกวดได้ครับ
ก็ได้ทับแล้ว
ผมโง่เนี่ยเขาประกวดถ้าความรุนมั่วพอเปี้ยมผมแมวให้โซ่ผมเนาะ
ก็ได้ทับแล้ว
ไปถามมายอดทั้งหมดยังไปประกวดแล้วเนาะ ง่วงมันเขาประกวดตลอดแล้ว มีช่วงนี้ตัวเมียหามซื้อตัวว่ารถของไม่คือมู ผมก็แจ้ไปเนาะ หาซื้อรถไม่น้ำเพิ่น
พ่อเปิดไว้เท่าไหร่นี่เรียกจังไหนพ่อ
โอ้เปิดไว้มัน30กว่านี่สิ
300,000กว่านะพ่อเนาะ
ครับ
เปิดไป300,000กว่านะครับ
350,000 ต่อรองกันได้
คุยกันได้อยู่ดอกผู้พามาซื้อก็ดี มีค่ากาแฟอยู่ดอกกัน350,000ได้มีหน่อย
เปิดไว้350,000
ครับ
ตัวร้องได้ โอ้เป็นลูกผู้ใดก็พ่อตัวนี้
ลูกเบิ้ม
ลูกเบิ่มพันล้าน
ครับ แม่ดอนพ่อดำ
แม่ดอนพ่อดำแม่เพิ่นสายใดพ่อหูจักบ่พ่อ
แม่มันสายเพชรอุดรติ
แม่เป็นสายเพชรอุดรพ่อเบิ่มพันล้าน โอเคครับ